อย่า อย่า สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชม และวันนี้เราจะมาเล่นมาเล่นเราจะมาเล่นเป็น Angel Warden นะท่านผู้ชม ซึ่งเราจะเล่นให้ถึง สองร้อย ปี และเนื้อที่ผมจะกินก็คือเนื้อผู้เล่นและก็เนื้อบัฟเท่านั้นนะท่านผู้ชมข้างล่างนี่แม่งอะไรกันวะเนี่ย <laughs> นะท่านผู้ชมนะเราตายมาเยอะแล้วนะเราถูกกระทำนะท่านผู้ชมเราเป็นผู้ถูกกระทำเราตายมาเยอะแล้วในชีวิตก่อนๆนะท่านผู้ชมเราก็เลยได้ขึ้นสวรรค์เพราะความสงสารของพระเจ้านะท่านผู้ชมเราก็ได้กลายเป็นนางฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กูนี่แหละนางฟ้าเฮีย นะโอ้โห อะไรวะน่ะตรงนี้ ท่าน <laughs> ผู้ชม นี่มันอะไรวะเนี่ยพาราสู้นก <laughs> นกนกนกพิการไม่ได้เหรอวะเนี่ย <laughs> ไปดีกว่านะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเป็นรายต่อไปนะไปเราไปใช้ชีวิตเป็น Angel Warden อย่างสมเกียรติสมภูมิดีกว่านะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ อ่าท่านผู้ชมนี่เนื้อบัฟนะเดี๋ยวผมจะกินเนื้อบัฟก่อนนะ ไปไปเราต้องการกินเนื้อบัฟโอ้โห Angel Warden นี่ควบคุมค่อนข้างยากนะสำหรับผมเนี่ยไปไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันดีกว่านี่มันเชี่ยอะไรวะนะ โอ้โหอุกกาบาตตกท่านผู้ชม มีสองพวงห้อยมาด้วยเออดีเว้ย ไปเดี๋ยวเราหาเนื้อมนุษย์กินกันดีกว่านะเนื้อผู้เล่นกินกันนะท่านผู้ชมเราจะใช้ชีวิตให้ถึงสองร้อยปีได้หรือเปล่ามาดูกันนะในฐานะของ Angel นะเฮียกูนี่แหละเทวดากูนี่แหละนางฟ้าแห่งสวงสวรรค์นะ <laughs> ที่มันเป็นนางฟ้ารู้เปล่าอ้าว <laughs> เราต้องการกินอาหารนั่นก็คือผู้เล่นนะท่านผู้ชมเราต้องการบัฟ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 อย่าง อย่างสุดซึ้งนี่มันอะไรกันวะเนี่ย วันรวมญาติเหรอ เฮ้ยผมว่าเอาแล้วเหลาล่ะ เอากันหรือเปล่ายังไงอะไรวะน่ะ ยังไงครับมาดูกันตรงตรงนี้เขาทำอะไรกันนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปโฉบเนื้อเขาก่อนนิดนึง จึ๊บได้เนื้อมาละอ่ะเราไป กินที่อื่นดีกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะ พวกนี้มันน่ากลัวนะท่านผู้ชมอืม Angel มาแล้ว อืมค่อนข้าง การบินนี้ค่อนข้างเรียบนะท่านผู้ชม <laughs> เหมือนกูลอยไปอย่างเดียวนะ งำงำงำโอเค โอ้ยสัญลักษณ์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมโอเคโอเคโอเคดูดีขึ้นอยู่ดูดีขึ้นอยู่ งำสำราญกับวันนี้นะ ท่านผู้ชม ไปหาบัฟต่อไปนะคือคุกคนกันดีกว่านะ อืม ตอนนี้เรายังอ่อนแอมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่มี warden ด้วยซ้ำนะความโมโหของ warden นะผู้พิทักษ์โกรธนะท่านผู้ชมเราไม่มีนะเราไม่มี ไป เรายังต้องกลัวทุกคนอยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าเรายังเป็น angel ตัวน้อยๆใสๆนะมันก็เหมือนคิวปิดอะไรมีนะคิวปิดนะคิวปิดคิวปิดไอ้เชี่ยพูดเนี่ยช่างหัวแม่มันเถอะนะไปเรามาใช้ชีวิตการเป็นนางฟ้าที่แท้จริงของโลกใบนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมไหว้ฉันสิฉันคือนางฟ้านะทำไมที่นี่มันม่วงจังเลยวะ <laughs> ทะเลทรายม่วงไปแล้วท่านผู้ชม เหี้ยแม่งใบอมคอรับ <laughs> แม่งกลายเป็นใบอมคอรับไปแล้วท่านผู้ชม คอรับคอรับคอรับชั่น เคนเคนแม่งเคนแม่งจะตายแล้วท่านผู้ชม เคนเคนน้อยนะเคนน้อยหอยสังตายน่าจะตายแล้วแหละ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเท่จังเลย อ๋อน่าจะเป็นเสือในนั้นนะ เอา เอาตีเสือเด็กไอ้เหี้ย กินน้ำโชว์ โอ้ยไอ้เหี้ย ไปท่านผู้ชมเรากลับมาเป็นนางฟ้าอีกครั้งนะท่านผู้ชมถึงเราจะตายไปแล้วแต่เราก็สามารถยังกลับมาเป็นนางฟ้าได้อยู่นะท่านผู้ชมโอ้ my god <laughs> เชื่ออะไรวะเมื่อกี้โอ้โหแค่จะกินน้ำมึงเอาตายเลยเว้ยเนย โอ้ ได้มาสะสมแต้มบุญใหม่เลยนะท่านผู้ชมแต้มบุญให้ถึงสองร้อยปีนะเราจะได้ไปจุติกลับไปกลายเป็น creature ธรรมดากันดีกว่า โอ้ย Blood Moon อีกไอเวนตัวกูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย Blood Moon เนี่ย หวังว่าไอ้นกฟ้านี่จะไม่มาแดกเรานะท่านผู้ชม เราไปกันดีกว่า เราใช้ชีวิตชิวๆดีกว่านะเราจะไม่ยุ่งกับใครตอนนี้ เพราะเรายังเป็น angel โคตรกระจอกโคตรมาเกิดเลย เขาตายกันแล้วท่านผู้ชมตรงนู้น มันเอากันละได้ยินเสียง กรีดร้องที่โหยหวนเมื่อกี้หรือเปล่านะท่านผู้ชมน่ากลัวนะตอนนี้จันสีเลือดที่โคตรน่ากลัวเลยบอกเลย เพราะว่าคนที่คุณไว้ใจมากที่สุดที่มันไม่ได้เข้าแผนกับคุณอยู่ข้างๆคุณมาตลอด <laughs> มาตลอดสองวันมันอาจจะหันมาฆ่าคุณ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าจันสีเลือดก็ได้นะท่านผู้ชม ใครจะไปรู้นะไม่รู้หรอก อู้ angel angel พุ่งลงน้ำอู้ สวัสดี ฉัน angel ฉันเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆของทุกคน <laughs> อ่า คน รู้สึกไงบ้างที่ได้เห็นฉัน <laughs> ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปอาศัยอยู่ข้างบนดีกว่านะผมอยากให้เห็นอุกกาบาตตกลงมาเร็วๆนะพรุ่งนี้ตกหรือเปล่าเนี่ยอยากเห็นเกาะใหม่สภาพแวดล้อมใหม่นะท่านผู้ชมจะได้ดูน่าตื่นเต้นขึ้นนะ เราจะอาศัยอยู่ข้างบนนี้นะท่านผู้ชมสร้างเป็นบ้านเลยนี่คือบ้านของ angel ยังไงล่ะ นะ นางฟ้าตัวน้อยๆของทุกคนจะเฝ้ามองทุกคน จากข้างบนนะโอ้โหนั่งพับเพียบเรียบร้อยเชียวอืม อ่ะไหนลองกดนอนดิ <laughs> แม่งแม่งเหมือนละหมาดเลย <laughs> เฮียเหมือนกูละหมาดอยู่เลย อ่าข้างล่างเขาก็กินกันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม นี่คือวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตใน Creature of Sonaria นะ เราจะไม่ยุ่งนะท่านผู้ชม กูยุ่งกูตาย <laughs> หวังว่าการใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ของเราจะสงบสุขและปลอดภัยนะท่านผู้ชม ใช่ไหมเพื่อน นายจะเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีของฉันใช่หรือเปล่า ใช่แล้วเพื่อน <laughs> โอ้โห นายนี่ใช้ชีวิตมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฉันอยากรู้จริงๆเลย ถ้าไม่อยู่ตรงนี้หวังว่านายจะไม่กินฉันนะเพื่อน โอ้โห มึงจะไม่กินกูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ข้างล่างนั่นมันอะไรนะท่านผู้ชม วานเพชฌฆาตทั้งสองตัวอะไรเงี้ยเหรอ น่ากลัวน่ากลัวนะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดเลยนะเนี่ย โอ้ชีวิต <laughs> โลกนี้มันโหดร้ายจริงๆเลยนะท่านผู้ชม อ่านกนกเขียวมาแล้วว่าไงตีกันไหมตีกันแล้วท่านผู้ชมตีกันแล้วตีกันแล้ว เอาแล้วไงแม่งเลื้อนจัดเลยนะเซิร์ฟนี้ใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วเพื่อน <laughs> นะ ไหนดูสิจะกัดกันตายหรือเปล่า อืมเอาแล้วเฮีย <laughs> เอาแล้ว เอานกอีก๋อยกูว่าไงนกอีก๋อย อ้าวนกอีก๋อยร่วงไอ้เฮียจมน้ำไปแล้ว เอาปลาวาฬปลาโลมาไม่เห็นนะท่านผู้ชมปลาวาฬเพชฌฆาตไม่เห็นไอ้นกเวนนี่เอาไงครับเอาไงครับโอ้ยลงตามในน้ำเลยท่านผู้ชมหัวจัดหัวจัดเอาโหแม่งลุมกันสองคนเลยโอ้แบบนี้แม่งเป็นทีมนี่หว่าแม่งแท็กทัชทู เชี่ยแม่งกลายเป็นเนื้อไปแล้วนะท่านผู้ชมนกเชี่ยนี่กลับมาแก้แค้นท่านผู้ชมกลับมาแก้แค้นแล้วมึงฆ่ากูทำไมไอ้เชี่ยมึงฆ่ากูเหรอไอ้สัตว์กูกูมีเยอะไอ้เวนกลับมาแล้วกูจะมาฆ่ามึงแม่งเป็นคนยังไงวะเล่นแต่นกเวนนี่นะท่านผู้ชมเป็นไงครับ มันกัดมากลับโอ้เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเพื่อน นายเป็นอะไรอ่ะอืมมองมองเลย ไม่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม ไปเรามานั่งดูคนตีกันดีกว่านะสนุกสนุกนะชีวิตเรา <laughs> วู้ฮู้กินเนื้อหน่อยนะครับ ผลงานของคนอื่นแต่เราจะกินนะท่านผู้ชม เรามาดูเขาตีกันแล้วก็กินเนื้อชิวๆดีกว่านะเราเป็นผู้ เสพอาหารนะท่านผู้ชมโอ้ยโตเป็นขั้นสองแล้วโอ้ยตอนนี้เรามี อะไรวะโฮโลลิงแล้วนะ เนี่ยเรามีมงกุฎไม่ใช่ดิวงแหวน วงแหวนเออวงแหวนเทพเจ้าอ่ะเออวงแหวนนางฟ้านะท่านผู้ชมตีกันไม่หยุดเลยนะท่านผู้ชมระหว่างสองแก๊งเนี้ยว่าไงครับ ไอ้นี่ว่าไงจะหนีนะจะหนีไหม หนีไหมหนีได้ไหม อ่ะเราไปดูเลือดใกล้ๆนะท่านผู้ชมเราจะได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เลือดมันเต็มเปี่ยมเลยทำไมนกกูใกล้ตายแล้ววะ ตอบเลยไม่ชอบหน้าเรียกพี่เหรอ <laughs> เรียกทำไมเรียกทำไมตบเลยตบเลยตบไม่โดนด้วยเฮียเฮ้นกนกม่วงน่าจะเป็นผุยไปแล้วนะท่านผู้ชม เฮียปลาดุกฟูมาแล้วท่านผู้ชมลิงกังกุ้งลิงลิงลิงกังกุ้ง <laughs> เอาละไอ้เฮียโดนฆ่าไปแดกอะไร เอากุ้งลิงกิงกังกังลิงกัง โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย การใช้ชีวิตในโซนาเรียแค่นั่งดูคนอื่นก็สนุกแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ข้างบนนี้แม่งอากาศดีจริงๆเลย เสียงเรื่องชาวบ้านได้ด้วยสบายๆเลยนะ เห็นทั่วถึงทุกที่เลย <laughs> ว่าไงล่ะตรงนั้นแม่งยังไม่จบกันอีกเหรอวะ โอ้ปลาดุกฟูน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมตอนนี้ผมว่าเราออกล่าอาหารของตัวเองกันดีกว่านะ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะล่าใครได้บ้างนะ เอาเฮียนี่กวนตีนอีก โอ้ย เวนนี่แม่งกวนตีนนะท่านผู้ชม เอาไหมล่ะอุ้ยเชี่ยกุ้งมาท่านผู้ชมกุ้งมากุ้งมา ไม่ได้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  เรียบร้อยนะเปิด warden ตีแม่งเลยนะท่านผู้ชม เรามีอาหารกินละตรงนี้ อ๋อรู้สึกฟินซะเหลือเกินนะ แกอะไร อย่ามาใกล้ฉัน <laughs> พวกสัตว์ชั้นต่ำ <laughs> เราแม่งมองเห็นเลือดทุกคนแม่งดีจริงๆเลยฮะท่านผู้ชมไม่ค่อยได้เห็นนะแองเจิลเนี่ย อืมในท่าขู่ อ๋อฮออาปากปากหอมเลยเฮียโชว์พลังกินปาก <laughs> โชว์กินปาก ถ้ากลัวละถ้ากลัว หมอบโอ้โหคุกเข่า ขอโทษครับพี่จะทำผมเลยครับพี่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดาหน้าเลย <laughs> เดาหน้าเลย เดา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 เยี่ยแม่งเอ้ยไปดีกว่า โอ้โหตรงนี้เขาทำอะไรกันนะทำไมเลื่อนเหลือแค่นี้กันนะฮะ โอ้โหสวัสดี เคนน้อยกำลังกระดูกหัก นะเดี๋ยวเราจะปฐมพยาบาลให้เขา เดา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  เคนแกจะทะลึ่งแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน รู้ไหมว่านายอ่ะ กำลังจะทำอะไรว่ามึงตายแน่ไอ้เฮียอืม แดกแม่งเลยเฮียแม่งตีกูทำไมวะไอ้พวกมนุษย์ชั้นต่ำนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆเลยนะท่านผู้ชม <laughs> อย่าทำทรงไอ้ห่า บอกว่าอย่าทำทรง หืม ไม่เชื่อใช่ไหมไอ้พวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ เฮีย วิ่งลงน้ำไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ยผีเสื้อนี่กูนึกว่าจะมีฮิวกู นี่แจกแม่งเลยเฮียเนี่ย กดฮิวก็ต้องกดสิวะ ตีกูอยู่ได้ อ่าฮะรู้สึกว่าเป็น warden แล้วรู้สึกมีพลังนะท่านผู้ชม อืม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  อืมตายมึงตาย <laughs> ไม่ใช่โดนแดก โดนโดนพวกกิกกี้แดกนะไม่เกี่ยวนะกูแดกเนื้อตามทีหลังเฉยๆชีวิตเราตอนนี้ก็ชิวๆนะวันนี้ มาแบบ มาเร็วไปเร็วนะเฮียสองร้อยปีจะถึงแล้วท่านผู้ชมไม่มีไม่ตายไม่ตายเฮียอะไรตายอยู่ต้นคลิปนะท่านผู้ชม น่าจะตายแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ตายอีกเลยนะวันนี้โอ้โหชิวจ้าดวันนี้ โอ้ได้มา เออเสือกชีวิตคนอื่นนะเป็น Angel Warden นี่ก็ชิวๆสบายๆนะโอ้ยมี Warden ตัวอื่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ ตอนแรกก็มีตัวเล็กๆเต็มเลยนะตอนนี้หลังๆนี่แม่งเอาตัวใหญ่มาไฟกันแล้วผมว่า อะไรวะเนี่ย โอเคเราจะสองร้อยปีแล้วท่านผู้ชม ฟึบฟึบฟึบวันนี้มาให้หายคิดถึงเฉยๆเออไม่ได้อัดคลิปนานนะ Angel Warden โตเร็วแถมไม่ค่อยมีคอนเทนต์ด้วยเฮียวันนี้ <laughs> อุ้ย ใช้ชีวิตเฉยๆไปสองร้อยปีโดยที่ตายแค่ครั้งเดียวนะท่านผู้ชมเป็นไปได้ยังไงวะสำหรับช่องไคมูนนะท่านผู้ชม ว้าว เพราะเราเป็น warden ไงท่านผู้ชมเราเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆทำให้ทุกคนต้องการที่จะใส่ใจเรานะท่านผู้ชมไม่อยากตีเราหรอกนะนางฟ้าตัวน้อยๆนางฟ้าเฮียกูนี่แหละนางฟ้า โอ้ยโตแล้วแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าอืม อ่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย เอาล่ะท่านผู้ชมผมว่าวันนี้ผมน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีอะไรมากนะ part นี้เพราะว่ารู้สึกว่าคนมันจะเงียบๆไปนะช่วงนี้ก็ตรุษจีนก็เออก็เฮงเฮงรวยๆทำร่ำรวยๆเอายิงยิงยิงนะท่านผู้ชม หายไปจริงๆว่าจะอัดตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าเออผมเป็นชุมชนที่มีแต่คนจีนนะท่านผู้ชมก็เขาก็เออชงเชงชงเชงกันนะร้องเพลงกันแม่งสองวันติดเลยนะท่านผู้ชมกูนึกว่ามึงจะหยุดตั้งแต่ ผ่านไปนะ น่าจะน่าจะอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมผมว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมเออแล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าถึง สามพัน sub แล้วผมจะแจก Discord ให้ทุกคนเข้ามาเข้าร่วมสนุกกันนะท่านผู้ชมเข้ามาทำเหี้ยอะไรก็ได้นะตั้งกิจกรรมอะไรกันทำอะไรกันเอาเองเลยนะท่านผู้ชมกูไม่มีอะไรให้หรอก <laughs> บางทีพี่ไคมูนอาจจะแบบเข้ามาแล้วบอกว่าเอ้ยใครทำแบบนี้แล้วแจกเงินหนึ่งพันอะไรนี้เออ <laughs> จัดกิจกรรมแจกเงินหนึ่งพันเลยกู เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมว่าฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะท่านผู้ชมมีอะไรสามารถคุยกันได้นะท่านผู้ชมหรือว่าใครที่เห็นผมในเซิร์ฟก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามข้างล่างคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมมีอะไรก็พูดคุยกันมาตามคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย แล้วก็รอเปิด Discord ไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นด้วยบางทีนะท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้สองร้อยปีแบบง่ายดายเลยวันนี้โอ้เป็นไปได้ไงไม่น่าเชื่อนะ